สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ชัยชนะและอหังการของพรรคก้าวไกล และสังคมไทยที่กำลังแตกหัก หนึ่งความคิดสุรวิทย์วีรวรรณ แม้จะได้มา 14 ล้านเสียงในระบบบัญชีรายชื่อ และได้จำนวนสสมาเป็นอันดับหนึ่ง แต่ตามรัฐธรรมนูญจะเป็นนายกรัฐมนตรีจะต้องได้เสียงจากรัฐสภา 376 เสียง ดังนั้น เมื่อได้เสียงจำนวนดังกล่าว พิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตของพรรคก้าวไกล จึงไม่อาจเป็นนายกรัฐมนตรีได้ เป็นกติกาที่เขียนเอาไว้ในรัฐธรรมนูญผ่านการลงประชามติของประชาชน 15 ล้านเสียง จริงๆแล้วผมเป็นฝ่ายลงมติไม่รับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ด้วยซ้ำ แต่เมื่อมันผ่านการรับรองจากประชาชนเสียงข้างมากมาแล้ว เราก็ต้องยอมรับกติกานั้นโดยปริยาย สวเองก็มีความชอบธรรมที่จะโหวตให้หรือไม่โหวตให้ก็ได้ หากมองว่าแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนดังกล่าวมีนโยบายและมีคุณสมบัติที่ไม่สอดคล้องกับอุดมการณ์ของตัวเองซึ่งเป็นหลักการที่ชอบธรรมของระบอบประชาธิปไตย ไม่มีกฎหมายไหนที่เขียนเอาไว้สวจะต้องโหวตตามเสียงข้างมากของประชาชน การเคารพความคิดเห็นที่แตกต่างของกันและกันเป็นหลักการพื้นฐานของระบอบประชาธิปไตย ถ้าเราไม่มีความคิดนี้อยู่เราก็ไม่อาจสถาปนาระบอบประชาธิปไตยขึ้นมาเป็นหลักเกณฑ์ของสังคมได้ ดังนั้นที่เกิดพฤติกรรมของบรรดาด้อมส้มที่เป็นสาวกของพรรคก้าวไกลไปข่มขู่คุกคามบูลลี่ประกาศว่าจะพาคนไปถล่มบ้านสวที่ไม่เห็นชอบและงดออกเสียงรวมถึงคุกคามไปถึงครอบครัวและธุรกิจของสวนั้นจึงเป็นพฤติกรรมป่าเถื่อนของพวกอประชาธิปไตยไม่อาจเรียกตัวเองว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยได้ น่าจะเรียกว่าเป็นอันธพาลการเมืองเสียมากกว่า ที่สำคัญ เราไม่ได้ยินพิธาและแกนนำของพรรคก้าวไกลห้ามปรามความป่าเถื่อนของพวกสาวกและด้อมของตัวเองเลย อาจจะบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะพฤติกรรมดังกล่าวนั้นปรากฏให้เห็นอยู่โดยทั่วไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งการแสดงความเห็นผ่านโซเชียลมีเดียที่หยาบคายก้าวร้าวและแสดงความกร่างออกมาอย่างเห็นได้ชัด มันสะท้อนให้เห็นว่าฝ่ายคนที่เรียกร้องความเท่าเทียมกันเรียกร้องเสรีภาพและประชาธิปไตยกลับไม่ยอมรับความคิดเห็นที่แตกต่างไม่เคารพสิทธิและเสรีภาพของคนอื่นไม่ยอมรับเสียเองว่าคนเรามีความเท่าเทียมกันแม้จะมีความคิดเห็นและอุดมการณ์ทางการเมืองแตกต่างกัน ซึ่งเป็นความคิดที่จะนำไปสู่ความขัดแย้งทางการเมืองเครียดแค้นและชิงชังต่อกันไม่ก่อให้เกิดผลดีต่อสังคมขึ้นมาเลย มันน่าสงสัยว่าคนรุ่นนี้ถูกบ่มเพาะมาจากอะไร เป็นเพราะพวกเขาสอนกันว่าครูบาอาจารย์ไม่ใช่ผู้มีพระคุณแต่เป็นพวกที่เราจ่ายเงินจ้างให้มาสอนพ่อแม่ไม่ใช่ผู้มีพระคุณเพราะเราเกิดมาเพราะพ่อแม่ทำให้เราเกิดเองไม่ได้ขอมาเกิดหรือบอกว่าเป็นเพียงเพราะพ่อแม่มีความต้องการทางเพศตอนนั้นเท่านั้นไม่ได้ตั้งใจจะเกิดเราขึ้นมา รวมไปถึงความคิดที่ว่าไม่ต้องเรียกกันด้วยคำว่าลุงป้าน้าอาแต่เรียกกันแค่คุณกับผมรวมไปถึงการบอกว่าไม่ต้องนับถือศาสนาไหนไม่ต้องเข้าวัดโบสถ์มัสยิด ความคิดเหล่านี้หรือไม่ที่กล่อมเกลาความเป็นคนของคนรุ่นนี้ที่เรียกกันว่าคนรุ่นใหม่จนทำให้มีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวจนมองเห็นว่าคุณค่าที่คนรุ่นเก่าสร้างขึ้นมาและมองว่าสิ่งเหล่านั้นจะต้องถูกทำลายทิ้งไปให้หมด ค่านิยมเหล่านี้เป็นบรรทัดฐานของคนรุ่นใหม่และมันจะสร้างสังคมที่ดีงามเช่นนั้นหรือ เราลองคิดซิว่าถ้าคนส่วนใหญ่คิดเพียงว่าพ่อแม่ทำให้เรามาเกิดจึงมีหน้าที่ที่ต้องเลี้ยงดูเราโดยที่เราไม่มีความคิดระลึกถึงบุญคุณของพ่อแม่แบบที่นายเข็มทองต้นสกุลรุ่งเรืองอาจารย์นิติศาสตร์จุฬาสอนสาวกนั้น มันจะทำให้สังคมสามารถอยู่อย่างมีความสุขจริงหรือ แล้วถ้าเราคิดกระทั่งว่าพ่อแม่ไม่มีบุญคุณเมื่อเราเข้าสังคมเราจะมองเห็นคุณค่าอื่นๆในสังคมได้อย่างไร เราจะไม่คิดหรือว่าทุกอย่างในสังคมนั้นมันจะต้องรับผิดชอบในตัวเราโดยเราไม่ต้องรับผิดชอบอะไรต่อสังคมเลย เราต้องการบรรทัดฐานของสังคมเช่นนี้จริงๆหรือ จึงปล่อยให้มันเป็นยุคสมัยที่ทำลายคุณค่าของสังคมทำลายภราดรภาพของสังคมทำลายจารีตประเพณีอันดีงามของสังคมที่เคยหล่อหลอมให้เราเคารพกฎเกณฑ์ของสังคมเพื่อให้สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุข ไม่แปลกใจหรอกว่า ทำไมความคิดของคนยุคนี้จึงไม่สนใจรากเหง้าและความเป็นมาของชาติบ้านเมืองที่บรรพบุรุษและบูรพกษัตริย์ของแผ่นดินนี้ได้ช่วยกันสร้างเอาไว้เพราะแม้แต่ครอบครัวซึ่งเป็นสถาบันที่เล็กที่สุดและทำให้เราก่อเกิดหายใจขึ้นมาบนโลกก็ยังถูกสอนให้ทำลายคุณค่าลงครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนประสิทธิ์ประสาทความรู้เรามาก็ยังถูกทำลายคุณค่าให้ด้อยต่ำลง แน่นอนเราอาจเรียกสิ่งเหล่านั้นว่าสิทธิ สิทธิที่จะคิดอย่างไรก็ได้สิทธิที่จะเชื่ออย่างไรก็ได้แต่เราต้องสนใจบรรทัดฐานของสังคมสิ่งที่จะยึดเหนี่ยวให้สังคมอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขด้วย ไม่ใช่อาจใช้ความเป็นปัจเจกกำหนดบรรทัดฐานและสร้างคุณค่าของสังคมขึ้นมาเพียงลำพังโดยไม่สนใจบรรทัดฐานและคุณค่าของสังคมที่ต้องเคารพกฎเกณฑ์ของส่วนรวมที่ต้องอยู่ร่วมกันเป็นสังคม เมื่อไม่ต้องเคารพอะไรไม่ต้องเคารพพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือศาสนาใดๆไม่แปลกหรอกที่เราเห็นคนรุ่นใหม่จำนวนหนึ่งกล่าวถึงพระมหากษัตริย์ด้วยถ้อยคำที่หยาบคายโดยที่ไม่รู้ว่าพวกเขาเอาความคิดนั้นมาจากไหนถ้าเราเห็นว่าทำไมเด็กหยกถึงถูกดำเนินคดีตามมาตรา 112 ที่เราคิดเพียงว่าทำไมกฎหมายต้องดำเนินคดีกับเด็กที่อายุเพียงเท่านี้ แต่ถ้าเรารู้สิ่งที่เธอกระทำจนนำไปสู่การดำเนินคดีเราก็ต้องตกใจกับความคิดและสิ่งที่เธอทำลงไปเพียงแต่ว่าเราเอาสิ่งที่เธอทำมาเล่าซ้ำไม่ได้คนก็เลยไม่รู้ว่าเธอถูกดำเนินคดีเพราะอะไร ผมคิดว่าคนเรามีสิทธินะที่จะไม่ยอมรับสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ยอมรับระบอบการปกครองอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข แต่ก็ไม่มีสิทธิก้าวล่วงด้วยการดูหมิ่นหมิ่นประมาทและอาฆาตมาตร้ายต่อพระประมุขของรัฐได้ เพราะทุกรัฐย่อมจะถือว่าพระประมุขของรัฐนั้นเป็นส่วนหนึ่งของความมั่นคงของรัฐที่จะปกป้องแต่ถ้าหากคุณไม่เคารพและศรัทธาแต่ไม่ก้าวล่วงสิ่งที่คนส่วนใหญ่ในสังคมเคารพรักและศรัทธาแล้ว คุณก็มีสิทธิ์ที่จะทำเช่นนั้น ไม่มีใครปฏิเสธหรอกว่าโลกข้างหน้าเป็นอนาคตของคนรุ่นใหม่ มันเป็นแบบนั้นมาตั้งแต่มีสังคมมนุษย์บนโลกแล้วแต่เราจะเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ให้ได้อย่างใจปรารถนาโดยไม่ประนีประนอมต่ออดีตและค่านิยมของสังคมเก่า เลยผลที่เกิดขึ้นก็คือการปะทะกันของคนสองรุ่นและเกิดเป็นความรุนแรงเหมือนที่เคยเกิดขึ้นมาในเหตุการณ์ 6 ตุลาคม 2519 มาแล้ว ที่คนรุ่นใหม่ในยุคนั้นคิดจะเปลี่ยนแปลงสังคมอุดมการณ์ของรัฐไปเป็นระบอบอื่นและสุดท้ายมันก็กลายเป็นโศกนาฏกรรมของชาติ ต้องยอมรับว่านักคิดนักวิชาการปัญญาชนกลุ่มหนึ่งที่ไม่ศรัทธาในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขประสบความสำเร็จในการถ่ายทอดความคิดให้คนรุ่นใหม่ที่ใช้ความห้าวหาญแสดงออกท้าทายระบอบกษัตริย์บนถนนและในโซเชียลมีเดียอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และพร้อมจะผลักดันคนหนุ่มสาวให้ตะลุยไปข้างหน้าโดยไม่ใส่ใจว่าคนหนุ่มสาวเหล่านั้นจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย พวกเขายื่นข้อเสนอที่ท้าทายอำนาจรัฐและระบอบปัจจุบันว่าถ้าไม่ยอมปฏิรูปก็ต้องถูกปฏิวัติ นั่นคือการเปลี่ยนแปลงอย่างพลิกฝ่ามือจากระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขไปสู่ระบอบสาธารณรัฐพร้อมกับข้อเสนอที่สวยหรูว่าข้อเรียกร้องของพวกเขาที่หนุนเนื่องด้วยคนรุ่นใหม่นั้นก็เพื่อรักษาระบอบกษัตริย์ให้สามารถดำรงอยู่ได้หากไม่เช่นนั้นก็จะถูกโค่นล้ม ผลผลิตที่ประสบความสำเร็จของพวกเขาในวันนี้ก็คือชัยชนะของพรรคก้าวไกล วันนี้พวกเขาจึงลำพองว่า ชัยชนะและความฝันของเขาอยู่แค่เอื้อมที่จะเปลี่ยนประเทศไทยไปตามใจปรารถนา ชัยชนะของพรรคก้าวไกลแม้จะเป็นเพียง 20% ของเสียงส่วนใหญ่แต่พวกเขาก็กู่ร้องว่านี่เป็นฉันทามติของสังคมไทยที่ต้องการเปลี่ยนแปลงพรรคก้าวไกลยืนยันหนักแน่นที่จะไม่ถอยข้อเสนอแก้ไขมาตรา 112 ที่จะลดทอนสถานะของพระมหากษัตริย์ลงมา หากเราได้เห็นและได้อ่านร่างที่พวกเขาเคยเสนอเอาไว้แบบที่เรียกได้ว่าพวกเขายอมหักไม่ยอมงอ สิ่งที่เรามองเห็นอยู่ข้างหน้าตามรอยกงล้อของประวัติศาสตร์ก็คือ ความขัดแย้งและความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นอีกครั้งในสังคมไทย Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพและเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 0918534455 ส่งทั่วประเทศ